สวัสดีค่ะ วันนี้คุณหมีมีเมนูขนมเบื้องยวนมาฝากค่ะ ขนมเบื้องยวนนี้เราก็จะเริ่มต้นทำด้วยกัน3ส่วนนะคะ ส่วนหนึ่งเป็นตัวไส้ค่ะ ตัวแป้งค่ะ และก็ตัวน้ำอาจาดค่ะ ตัวไส้นะคะ เราจะผัดตัวสามเกลอลงไปนะคะ พร้อมกับตัวมะพร้าวที่เราขูดเอาไว้นะคะ เราใช้มะพร้าวทึนทึกนะคะ 2 ลูกค่ะ ผัดพร้อมกับไส้ตัวสามเกลอนะคะ ปรุงรสด้วยตัวน้ำตาลมะพร้าวเกลือค่ะ คุณแม่บ้านผัดให้หอมๆก่อนนะคะ แล้วถึงจะตักตัวไส้ขึ้นค่ะ เวลาที่เราปรุงรสนะคะ คุณแม่บ้านเราผัดให้ตัวเนื้อไส้ของเรานะคะ เข้ากับน้ำตาลให้ดีเรียบร้อยค่ะ ตัวมะพร้าวเราจะใสนะคะ และเราก็ตักมะพร้าวขึ้นพักไว้ค่ะ ตอนนี้นะคะ คุณแม่บ้านชิมรสนะคะ ตัวไส้นี่ก็จะมีความหวานๆเค็มๆ แล้วก็มีเผ็ดพริกไทยเล็กน้อยค่ะ ส่วนตัวแป้งนะคะ ให้คุณแม่บ้านเตรียมแป้งค่ะ เราจะใช้เป็นแป้งข้าวเจ้า1ถ้วยตวงค่ะ แป้งมัน1ช้อนโต๊ะค่ะ น้ำกะทิกลางก็คือเอาหัวกะทิ150ซีซีนะคะ เป็นกะทิกล่องผสมกับน้ำอีก150 แล้วก็มีน้ำปูนใสอีก100ซีซีค่ะ แล้วคุณแม่บ้านตามด้วยตัวผงนะคะ ผงที่เราใช้คือเป็นผงขมิ้นค่ะ แต่บางท่านก็จะใช้ผงกะหรี่นะคะ นวดตัวแป้งให้ได้ที่ค่ะ เตรียมเครื่องครบแล้วนะคะ ก็จะมีตัวเชโป๊สับนะคะ ตัวไส้ค่ะ ตัว ถั่วลิสงบดนะคะ แล้วก็ตัวถั่วงอกค่ะ ละเลงแป้งเลยค่ะ คุณแม่ละเลงแป้งก่อนนะคะ พอแป้งเขาเริ่ม แพรแรกนี่คุณหมีจะใช้ตัวแป้งล้วนๆเลยนะคะ แล้วพอแพรที่2 อันนี้คือแพรที่2นะคะ เราก็จะร่อนแป้งผสมไข่ลงไปด้วยอีกครึ่งฟองค่ะ เราก็จะใช้เทลงไปนะคะ พอด้านนอกเขากรอบดีแล้วนะคะ เราก็จะ ใส่ตัวไส้เข้าไปค่ะ อันนี้ก็เป็นคลิปที่คุณหมีทำเป็นเมนูที่2นะคะ ส่วนน้ำอาจาดค่ะ จะมีแตงกวาหอมแดงซอยนะคะ แล้วก็น้ำตัวคุณหมีจะทำน้ำเชื่อมเอาไว้นะคะ แล้วก็ผสมด้วยน้ำส้มสายชูในอัตราส่วนเท่ากันค่ะ หั่นพริกแดงลงไปนะคะ โรยผักชีนิดหน่อยค่ะ ก็ได้เป็นน้ำอาจาดที่ทานกับตัว ขนมเบื้องยวนของเราแล้วนะคะ คุณแม่บ้านคลิปนี้ก็ถ้าคุณบ้านชอบช่วยกดไลค์กดแชร์กดติดตาม คุณหมีไว้ด้วยนะคะ เพื่อมีเมนูคลิปดีๆมาฝากค่ะ ถ้ามีใครสงสัยอะไรก็เม้นมาถามคุณหมีได้นะคะ ขอบพระคุณค่ะ สวัสดีค่ะ